เวลาที่ผู้ประกอบการอยากจะเริ่มทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งครับเรามักจะมี reference คนที่ทำแล้วโอ้ธุรกิจเขาโตมากเลยเราเลยอยากสำเร็จอย่างเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้ก่อนกว่าเขาจะสำเร็จขนาดนั้นเนี่ย เขาผิดพลาดอะไรมาเพราะว่าความผิดพลาดนั่นแหละที่ส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จ
ความสำคัญเลยคือรู้ให้เร็วว่าเราล้ม พอเราล้มเสร็จต้องเรียนรู้ว่าล้มแล้วลุกอย่างไร เอา ingredient ของความผิดพลาดสิ่งที่เราเรียนรู้มาคลุกประกอบกันให้มันเป็นกรรมวิธีที่จะไปสู่จุดนั้น เรามีกรรมวิธีแล้วเราต้องคลานไป หรือถ้าเราคลานได้เร็วจนมัน speed เป็นการวิ่ง เราก็วิ่งไปให้ถึงจุดนั้น
เวลาที่เรา เริ่มต้นนะครับทำธุรกิจเนี่ย นะเราบอกว่าเรามีเวอร์ชันที่หนึ่งของธุรกิจของเรานะครับไอ้เวอร์ชันที่หนึ่งของธุรกิจของเราเนี่ยไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดแน่นอนวันที่เราคุยกันในบรรดาผู้ประกอบการทั้งหลายเรามักจะเอามาคุยกันว่าข้อผิดพลาดของเราอยู่ตรงไหนที่เราทำมาหรือที่เราผ่านมานะครับแล้วเราแก้ตรงไหนเราปรับตรงไหนไปนะครับแล้วมันดีขึ้นยังไง นะนั่นคือสิ่งที่เราเติบโตมาด้วยการเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการจะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องยอมรับ นะฮะความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะครับและเราเชื่อว่าความผิดพลาดนั้นนะจะเป็นหนทางต่อความสำเร็จครับ